สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักของป้านาถค่ะ มารีวิวเหรียญที่ส่งมาจาก เอฟ ซี แล้วนะคะ อันนี้จากคุณ คุณรัตนา คุณรัตนาขอบคุณที่ไว้วางใจค่ะ ของคุณรัตนานะคะ ขอบคุณที่ไว้วางใจส่งเหรียญมาขายป้านาถค่ะ ป้านาถจะรีบแกะรีบเช็ครีบโอนนะคะ มารีวิวกันว่ามีเหรียญอะไรอ๋อจำได้แล้วนึกออกแล้วค่ะ คุณรัตนาส่งมานานมากแล้วนะคะ คุณรัตนาเห็นเหรียญค่ะ เห็นเหรียญรู้เลยว่าคุณรัตนาส่งมาจากกทมเหรียญคุณรัตนาเหรียญสวยค่ะ เหรียญใช้ได้เหรียญดีเลย ด้วยความที่เป็น เอฟ ซี เจ้าเก่าเจ้านานมากแล้วนะคะ เมื่อก่อนเหรียญราคาสูงกว่านี้นะคะ เขาเคยส่งขายป้านาถตั้งแต่ราคายังไม่ลงค่ะ อย่างสี่หนึ่งเนี่ยเริ่มต้นที่ป้านาถรับซื้อจากที่คุณรัตนาส่งมาน่าจะประมาณหลักร้อยอะค่ะร้อยหนึ่งร้อยหรือหนึ่งร้อยยี่สิบบาทโดยประมาณนะคะ ตอนโน้นค่ะ นานมากท่านก็ส่งมาเรื่อยๆ แล้วก็เว้นช่วงหายไปนานมาก จนณปัจจุบันนี้เหลือหกสิบบาทค่ะทุกคนดูสินะ ดูดูเนี่ยค่ะสิบบาทปีสองห้าสี่หนึ่งมากี่เหรียญเนาะอ๋อมีจดหมายมานี่ มีจดหมายมาหกสิบบาทปีสองห้าสี่หนึ่งคุณรัตนาส่งมาสิบบาทปีสองห้าสี่หนึ่งสิบเอ็ดเหรียญค่ะทุกคนสิบบาทปีสองห้าสี่หนึ่งสิบเอ็ดเหรียญนะคะ เดี๋ยวก็เนี่ยค่ะทำรายการมาน่ารักที่สุดเลยทำมาแบบนี้ค่ะ ดีมากเลยนะคะ เดี๋ยวป้านาก็ใส่ราคาด้านท้ายเฉยนับจำนวนมา เพราะบางทีเขาไม่แน่ใจว่าราคาเท่าไหร่ใช่ไหมคะเขาไม่ได้ลงราคามา แต่ถ้ารู้ราคานะลงราคามาให้เสร็จเรียบร้อยเลยนะคะป้านาก็โอนตังเลย นับเหรียญครบตามจำนวนโอนตังเลยนะคะมามาชมเหรียญกันสิบบาทปีสองห้าสี่หนึ่งรับซื้อเหรียญละหกสิบบาท โอ้เหรียญสวยมากใช้ได้ค่ะใช้ได้ดีมากดีมากค่ะเขาคัดเหรียญสวยแบบนี้ไม่ผิดหวังเลยนะคะ ไม่เสียแรงที่เป็น เอฟ ซี ป้านาถมานานน่ารักที่สุดเลย ใช้ได้หมดเลยนะคะสิบเอ็ดเหรียญหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดเนี่ยค่ะสิบเอ็ดเหรียญก็รับเงินไปนะคะสิบสิบบาทปีสองห้าสี่หนึ่งรับซื้อเหรียญละหกสิบบาทสิบเอ็ดเหรียญก็ได้หกหกร้อยหกสิบเห็นไหมคะ หน้าเหรียญเพียงหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยสิบบาทเนาะสิบเอ็ดเหรียญหนึ่งร้อยสิบบาทส่งมาขายเป็นหน้าได้หกร้อยหกสิบเห็นไหมคะ เพียงดูพศเท่านั้นเองนะคะ ไม่ต้องไม่ต้องคิดอะไรมากมาย ไม่ต้องเสียเวลาเลยนะคะ เพียงหยิบสตังทอนรับตังทอนมา ดูพศแค่นั้นเองค่ะ ง่ายๆเลยนะคะ ไม่ได้มีขั้นตอนอะไรสำหรับซับซ้อนอะไรมากมายเลย เพียงแต่ดูพศ ดูพศผลิตตรงกับที่ป้านาถรับซื้อนะคะป้านาถจะระบุไว้ตลอดเลยนะคะป้านาถจะจะบอก ทุกทุกเหรียญทุกวาระที่ป้านาถรับซื้อบอกหมดนะคะ แต่ถ้าบางท่านนะคะไม่ได้ดูคลิปป้านาถ ถ้าท่านถามว่า ท่านแอดบ้านเขียวมาแล้วท่านก็ถามว่ารับซื้ออะไรบ้างอันนั้นท่านท่านไม่ได้ดูแน่นอนท่านไม่ใช่ เอฟ ซี ป้านาถท่านเพิ่งจะมาดูคลิปที่ป้านาถเจอคลิปหนึ่งแล้วให้มีช่องทางติดต่อก็ติดต่อมาโดยที่ไม่รู้เลยว่าป้านาถรับอะไรแบบนี้เสียเวลานะคะดูนิดนึงดูก่อน ดูก่อนว่าว่าเขา รับซื้ออะไรเพื่อที่ท่านมีท่านจะได้ไม่ต้องมาผิดหวังเนาะว่าท่านมีแล้วท่านก็จะได้ส่งมาขายได้ค่ะ ง่ายๆเลยขั้นตอนไม่มีอะไรยุ่งยากมากมายเลยนะคะเพียงแต่ให้เข้าใจเฉยๆดูให้เข้าใจให้รู้ว่าเขารับอะไรราคาเท่าไหร่นะคะท่านจะได้ไม่ผิดหวังแบบไหนด้วยที่เขารับนะเพราะหลายคนเข้าใจผิดเยอะมากค่ะ อ่ะมาดูต่อกันว่าพศอะไรบ้างอ่ะดูดูพศแล้วก็ดูพศเลยแล้วกัน อันนี้สี่สองกับสามสี่เนี่ยรับเท่ากันค่ะเหรียญละยี่สิบบาทเมื่อก่อนไม่ได้รับซื้อเหรียญละสามสิบ เหรียญเนี้ยค่ะ เหรียญสิบบาทปีสองห้าสามสี่เมื่อก่อนรับเหรียญละสามสิบสามสิบแล้วก็ลดลงมาเหลือยี่สิบห้าเหลือยี่สิบห้าปัจจุบันนี้เหลือยี่สิบบาทลดตามกระแสความนิยมของ ของสะสมอะค่ะ มีขึ้นมีลงนะคะถ้าไม่มีกระแสอะไรมาเป็น ปกติ อย่างปัจจุบันเนี้ยปกติเหตุการณ์ปกติไม่มีกระแสอะไรเหรียญก็จะราคา ลด ค่ะด้วยเศรษฐกิจด้วยด้วยหลายๆอย่างอะค่ะด้วยหลายๆปัจจัยนะคะหลายๆปัจจัย ราคาเขาก็จะประมาณ คือคือลดไปตาม เศรษฐกิจค่ะแต่ถ้ามีกระแสอะไรขึ้นมามี มีการแบบตื่นตัวอะไรเงี้ยค่ะ รับรองราคาขึ้นแน่นอนเก็บไว้ได้เลยนะคะ อย่างสี่หนึ่ง สี่สอง สามสี่ สามหนึ่งเนี่ยเป็นตัวติดผลิตน้อยหายากแน่นอนมีราคาแน่นอนไม่น่าเชื่อ นะคะเชื่อป้านาถป้านาถเรียนมาว่านั่นว่าไปโน่นนะคะเนี่ยจริงๆนะคะจากประสบการณ์เนี่ยถ้าเหรียญถ้าถ้าท่านจะเก็บนะถ้าไม่ได้ลำบากอะไรนะเก็บตัวติดผลิตน้อยอะค่ะถ้าแต่อย่าไปหาซื้อที่ราคาส่วนต่างเยอะๆนะ เอาที่หาได้ที่ไม่ไม่ไม่ต้องมีส่วนต่างมากนักที่ซื้อไม่แพงอะค่ะ นะคะแล้วท่านจะไม่ขาดทุน เก็บเหรียญที่ เก็บเหรียญที่อ่าเป็นเป็นเหรียญที่จำนวนผลิตน้อยนะคะไม่ขาดทุนแน่นอน อย่าไปเก็บเหรียญตามกระแสนะคะทุกคน ด้วยความปรารถนาดีจริงๆค่ะอย่างว่าเหรียญที่มีกระแสกระแสอะไรมาเนี่ยอย่าไปเอามาเก็บนะถ้าขายน่ะขายเลยผ่านมือ เพราะว่าช่วงที่มีกระแสเขาจะขายดีใช่ไหมคะเขาจะขายดีเขาจะเป็นที่นิยมมีอะไรเท่าไหร่ก็ขายได้เพราะเป็นกระแสมาแต่ถ้าหมดกระแสมาอะไรก็เงียบราคาก็จะลดลงค่ะเพราะฉะนั้นอย่าเอามาเก็บค่ะเหรียญเหรียญทุกเหรียญหรือทุกสิ่งอย่างที่เป็นกระแสอยู่อย่าเอามาเก็บให้ให้ให้เอามาขาย หรือว่าถ้าเรามีมีอยู่แล้วก็นำออกมาขายเลยค่ะถ้าหมดกระแสก็จบก็หมดแล้วค่อยช้อนซื้อใหม่พอกระแสเงียบแล้วค่อยช้อนซื้อเข้าจริงๆค่ะอันนี้เรื่องจริงตอนที่มีกระแสปล่อยออกเลยขายเลยเสร็จแล้วจบกระแสกระแสหมดเงียบนะซื้อเข้ามาเลยรับรองนะคะของเหรียญเราเองนั่นแหละเราก็ทำกำไรให้เราหลายรอบนะคะเราขายไปสมมุติเนี่ยถ้าไม่มีกระแสอะไรนะเราก็เก็บเข้ามาเก็บเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะพอมีกระแสปุ๊บ อย่างอย่างกรณีเหรียญสี่หนึ่งอะไม่มีกระแสอะไรตอนนี้นะก็ซื้อเข้ามาหกสิบบาทซื้อเข้าไว้ซื้อเข้าไว้หกสิบพอมีกระแสมาปุ๊บ เขาอาจจะขายได้ร้อยหนึ่ง ค่ะพอขายได้ร้อยหนึ่งปุ๊บจบกระแสหมดคนที่เขาเอาไปชื่นชมแล้วเขาเบื่อแล้วเขาเขามีความสุขเขาพอแล้วเขาก็เอามาขายให้เราคืนหกสิบบาท เห็นไหมคะเหรียญเราเองแหละค่ะทำกำไรเองเชื่อป้านาถค่ะป้านาถมีประสบการณ์ตรงนี้นะคะเหรียญเราเองนี่แหละค่ะทำกำไรให้เราเองบางเหรียญ บางเหรียญนะคะ ทำสองรอบสามรอบได้เลยนะคะถ้าอยู่ในวงการนี้นานๆจะเข้าใจตรงที่ป้านาถพูดแต่ถ้าใครไม่เคยไม่เคยมีประสบการณ์ไม่เคยไม่เคยอยู่ในวงการนี้จะจะไม่เข้าใจอะนะถ้าถ้าใครอยู่จะเข้าใจโอเคพูดมากแล้วเดี๋ยวจะรำคาญเนาะ ไปดูอันอื่นต่อไปแล้วกันดูรายการอื่นต่อ นะคะอันนี้วาระค่ะสิบบาทปีสองห้าสี่หนึ่งรับซื้อหกสิบบาทสิบบาทปีสองห้าสี่สองรับซื้อยี่สิบบาทสิบบาทปีสองห้าสามสี่รับซื้อยี่สิบบาทค่ะ